ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อตื่น สวัสดีเราคือสภา Arthurian เรายินดีที่จะติดต่อกับคุณทุกคน เรามาช้าแต่เข้าถึงมนุษย์มากขึ้นอย่างมั่นคง ลองใช้วิธีการส่งความรักและแสงสว่างให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลก และเราไม่ได้อยู่ลำพังในวิธีนี้ เรารู้ว่าสิ่งมีชีวิตและส่วนรวมความถี่สูงอื่นๆ อีกมากมายทำกัน ว่ามันเป็นความรักที่คุณจะตื่นขึ้นมาพบกับความจริงว่าคุณคือความรัก ข้อมูลจะไม่พาคุณไปไกล เพราะจิตใจของคุณมีจำกัดและมีข้อมูลมากกว่านั้น มักจะทำให้คุณอยู่ในสถานะที่มุ่งมั่นเป้าหมายของเราคือการเปิดใจของคุณ และนี่ยังเป็นเป้าหมายและความวางแผนของคุณเองที่สูงขึ้นและจิตใจ จิตวิญญาณนำทางของคุณกำลังเข้าที่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมนุษยชาติจึงต้องใช้เวลาที่จะตื่นขึ้นและขึ้นสู่อย่างสมบูรณ์ นั้นเป็นเพราะว่าผู้คนยังมีทางเลือกที่จะปฏิเสธ คนเราปฏิเสธความรัก หลีกเลี่ยงแสงสว่างได้ เพราะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเขาจะต้องได้ยินทุกอย่าง และในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้อย่างมีสติ การรู้จิตใต้สำนึก สามารถเก็บความรักและแสงสว่างไว้ที่อ่าว แม้แต่พวกคุณที่ตื่นอยู่ก็ยังทำงานนี้อยู่ คุณไม่สามารถช่วยได้ แต่ทำมัน คุณไม่สามารถช่วยได้ แต่ส่องแสงและเป่าเปล่งความรัก เพราะคุณค้นพบว่านั่นคือสิ่งที่คุณทำ คุณกำลังให้ผู้อื่นเข้าถึงตัวตนตัวของคุณเองมากขึ้น ผ่านความรักคุณและความรักที่คุณมีต่อพวกเขา ถึงแม้คนปฏิเสธความรักความเมตตาของคุณ ก็อย่าท้อถอย คุณเอาแต่ให้เพราะคุณรู้ว่าคุณอยู่ และมันไม่มีทางเลือกที่อื่นใดอย่างจากจุดที่คุณยืน คุณได้รับความรักและแสงสว่างของเรามากมาย และยิ่งคุณแพร่กระจายมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น และนี่คือความจริงไม่ว่าคุณจะได้รับมันจากเรา จากอัคคาเทวดา หรือจากบรมาจารย์ It's all love ทุกอย่างคือความรัก การรู้ตื่นคือการตระหนักรู้และเมื่อคุณทำคุณไม่จำเป็นต้องสร้างความแตกแยก คนตื่นกับคนไม่ตื่นไม่ต้องแยกให้ออก บางครั้งเราใช้ป้ายเหล่านี้เพราะเราต้องการขีดเส้นใต้จุดหนึ่ง แต่เราไม่ได้พยายามที่จะแยกเราออกจากกัน เราไม่ต้องการให้ใคร ดูถูกคนอื่นเพราะสิ่งที่เขาเชื่อในหรือสิ่งที่เขายังไม่ค้นพบ และการทำเช่นนั้นจะหยุดการแพร่กระจายของความรักและแสงสว่างที่คุณเป็นชั่วคราว แต่มันจะกลับมาเสนอและคุณจะกลับมาหามันเสมอ คุณไม่สามารถช่วยมันได้ มันอยู่ในตัวคุณตลอดเวลา มันต้องการที่จะออกมาที่โล่ง มันต้องการที่จะแสดงออก และคุณมักได้ยินเสียงเรียกที่จะทำเช่นนั้นและรับสาย ตอนนี้เรายังคงรับสมัครเพื่อนๆของเรา โดยรู้ว่าต้องใช้เวลา แต่ก็สนุกกับกระบวนการ เราสนุกกับการเดินทาง เพราะเรารักที่จะมอบความรัก เราชอบที่จะเห็นความคืบหน้าเล็กน้อยที่สุดในตัวคนคนหนึ่ง และเราชอบช่วงเวลานั้นมาก เมื่อเราสามารถสื่อสารกับใครบางคนและสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ นำแนวทางเดียวกันกับเพื่อนๆของคุณมาใช้ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังและดียิ่งกว่านั้น คุณจะได้รับความรักและแสงสว่างที่แพร่กระจายมากขึ้น คุณจะได้รับการเปิดใช้งาน อัปเดต และดาวน์โหลดทุกอย่างที่คุณต้องการ เพราะคุณจะอยู่ในขั้นตอนและไม่มีที่ที่ดีกว่าสำหรับเราคนใดคนใด เราเป็นสภา Arthurian และเรารักการเชื่อมต่อกับคุณ ครับ บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะผม เดี๋ยวเราจะต่อบทข้อความต่อไป หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไปทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ